รถเข้าใหม่ของเรารอบนี้นะ ถือว่าน่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าเขาเป็นรถ สี่ ประตูยกสูง VIGO CHAMP พิมพ์นิยมที่หลายๆ คน request กันเข้ามาอย่างมากเลยนะคะ ต้องห้ามพลาดนะหามาให้แล้วคันนี้เครื่อง สองจุดห้า อี ปี สองพันสิบห้า ค่ะ ภายนอกแต่งหล่อให้แล้วพร้อมขับภายในกว้างขวาง นั่งสบายทุกจุดสิ่งอำนวยความสะดวกก็คือครบครันเลย ที่สำคัญมาราคาน่ารักน่ารักเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันกับเล็กแล้วนะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองอุดรธานี พงษ์เจริญบริการค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะ on air ในช่วงเทศกาลสงกรานต์พอดี เล็กก็เลยขอถือโอกาสนี้นะคะ มาสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงโชคดีตลอดทั้งปีนี้ค่ะ วันนี้นะคะตามที่เห็นในแคปชั่นด้านล่างเลย รถเข้าใหม่รอบนี้ของเราน่าสนใจมากไม่ธรรมดาเลยค่ะ กับ TOYOTA HILUX VIGO CHAMP สองจุดห้า อี เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบห้า ค่ะ กระบะสี่ประตูยกสูง VIGO CHAMP พิมพ์นิยมที่หลายๆคน request เข้ามากันอย่างมากเลย หลังจากที่ VIGO CHAMP Cab คันที่แล้วเองก็ได้ปิดการขายกันไปในเวลาอันรวดเร็วนะคะ จอดหน้าร้านเพียงไม่กี่วันเท่านั้น ก็คันนั้นเองมีเจ้าของกันเป็นที่เรียบร้อยเลย คันนี้เราก็เลยได้คัดสรรมาเพิ่มนะตามคำเรียกร้องของลูกค้าเลยค่ะ ที่สำคัญเขามาในรูปแบบของรถสี่ประตูด้วยไปกันได้ทั้งครอบครัวเลยจะเป็นรถครอบครัวก็ได้ หรือจะไว้ใช้ขนของใครของ VIGO CHAMP เขาก็ไปได้หมดเลยค่ะ รถเข้าใหม่ของเราวันนี้นะคะ เป็นกระบะขวัญใจคนไทย TOYOTA HILUX VIGO CHAMP ปี สองพันสิบห้า โฉม Minor Change ค่ะ ตัวสุดท้ายก่อนที่เขาจะมาเปลี่ยนเป็นรถรีโวนะคะ มาสีดำดุๆเลย ด้านหน้าเขาจะได้เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมดีไซน์สามชั้นขนาดใหญ่ ที่มาพร้อมกับไฟหน้าแบบ multi-reflector ไฟตัดหมอกคู่หน้าก็มีติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยบริเวณด้านล่างค่ะและด้านข้างเขาเป็นรถตัวสูงคิ้วโป่งล้อก็จะมีลักษณะใหญ่เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย เพื่อที่จะให้รับกันกับตัวล้อด้านล่างนะคะ ล้อแม็กได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานที่รัดมาพร้อมกับยางแม็กซิสเบอร์ สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด ซี เส้นขับขี่ดีเยี่ยมค่ะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวและมือเปิดประตูรอบคันได้เป็นแบบโครเมียม แถมยังมีติดเบ้ารองกันรอยขีดข่วนมาให้ทั้งหมดอีกด้วย ด้านข้างเองนะคะ เขายังมีของแต่งอีกหนึ่งชิ้นที่พลาดไม่ได้แน่นอนกับรถยกสูงก็คือบันไดเสริมข้าง มีติดตั้งให้แล้วขึ้นลงได้ง่ายๆเลยค่ะ และอย่างที่ทุกคนได้สังเกตเห็นนะคะ คันนี้เขาเลือกติดเป็นสติกเกอร์ลายคลาสสิกที่มีความสวยโดดเด่นที่สำคัญไม่มีซ้ำใครแน่นอน roll bar หลังกันชนท้ายเช่นเคยมีติดตั้งให้แล้วแบบหล่อๆ ไฟเบรกรุ่นนี้เขาจะอยู่ตรงที่กลางฝาท้ายนะคะ สังเกตเห็นได้ชัดเลย อยู่ติดกับมือเปิดท้ายที่เป็นแบบโครเมียมแข็งแรงแข็งแรงค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องโดยสารกันบ้าง แน่นอนว่ารถสี่ประตู VIGO CHAMP เขาทำถึงอยู่แล้ว ภายในกว้างขวางนั่งสบายนะคะ ช่องเก็บของช่องวางแก้วน้ำต่างๆ มีให้เยอะหลายจุดเลย ตัวเบาะคันนี้เขาจะได้เป็นเบาะหนังสีดำ สภาพยังใหม่ไร้ตำหนิ เบาะหน้าซ้ายขวาปรับแมนนวลค่ะ ตัวพวงมาลัยได้เป็นแบบมัลติฟังก์ชัน สามารถปรับการใช้งานหลายอย่างตรงเครื่องเล่นตรงกลางที่พวงมาลัยได้เลย เลขไมล์วิ่งก็อยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าๆค่ะ เครื่องเล่นตรงกลางเป็นเครื่องเล่นเดิมโรงงานที่ติดมากับรถเลย มีช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ และ ยู เอส บี มาให้แล้วค่ะ ระบบแอร์ปรับความเย็นได้แบบแมนนวลพร้อมกับระบบเกียร์ธรรมดา หก สปีดค่ะ ด้านบนที่บังแดดมีกระจกให้เฉพาะฝั่งซ้าย ไฟส่องสว่างมีให้ทั้งด้านหน้าและตรงกลางหนึ่งจุด พร้อมกับช่องใส่แว่นตาแบบเก๋ๆหนึ่งช่องด้วยกัน รุ่นนี้เขาเน้นใช้งานง่าย เข้าใจง่าย ถ้าใครที่หารถไว้ให้คุณพ่อคุณแม่เอาไว้ใช้งานอยู่นะ VIGO CHAMP เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจอันดับต้นๆเลยค่ะ ดูต่อกันที่ห้องเครื่องกันบ้างนะคะ คันนี้เขาจะได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ ตามมากันติดๆแล้วค่ะกับรถกระบะแบรนด์เจ้าตลาดที่ยืนหนึ่งมากในเรื่องของความแข็งแกร่งทนทานและใครที่เป็นแฟนคลับรุ่นนี้นะต้องรู้รู้ดีกันอยู่แล้วว่าเขาเป็นรถที่ดูแลง่ายนะคะ ไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกกวนใจอะไรมาให้ปวดหัวเน้นใช้งานยาวๆ VIGO CHAMP เอาอยู่ค่ะ ราคาน่ารักมากด้วยอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ซื้อสดไม่มีบวกแวตเพิ่มนะคะ ไม่บวกค่าใช้จ่ายอะไรใดๆเพิ่มเติม ฟรีทุกค่าดำเนินการและราคาก็ยังสามารถพูดคุยกันได้อีกด้วยค่ะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมนะรีบติดต่อหาเราได้เลยค่ะ ที่ช่องทาง ไลน์นะคะ ลูกค้าสามารถกดคลิกลิงก์ add ไลน์ง่ายๆได้แล้วอยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยตรงคำอธิบายนะคะ หรือว่าถ้าใครที่ต้องการสอบถามด่วนๆโทรด่วนหาเราได้ค่ะ ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะ ติดต่อได้ทั้งสองเบอร์เลยค่ะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ รถสวยๆรอคุณอยู่ค่ะ